คือถ้าถามแล้วว่าฟิล์มอันไหนดีเนี่ย ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วฟิล์มทุกแบบเนี่ยมันก็ดีหมดนะคะ แต่ว่ามันอยู่ที่เราอะต้องการจะใช้งานแบบไหน อย่างอันนี้นะคะ คลิปนี้จะเอามาให้ดูลักษณะการอ่านเลขบนฟิล์มง่ายๆนะคะ อย่างเช่น ด้านบนเนี่ยมันเป็นฟิล์มขาวดำนะคะ ก็ตรงตัวอยู่แล้ว black and white film เป็นฟิล์มขาวดำนะคะ หนึ่งร้อย ตรงนี้เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่บอกค่าความไวแสง ถ้าเกิดว่าเราสังเกตตัวเลขบนกล้องฟิล์มมันจะเห็นมีช่องที่เขียนว่า เอ เอส เอ นะคะ อันนั้นก็คือ ไอ เอส โอ นั่นเอง ซึ่งตรงนี้มันจะมีบอกอยู่ด้านข้างกล่องนะคะ ตัวนี้ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย แล้วก็ถ่ายได้ทั้งหมด สามสิบหก รูป ส่วนอันล่างนะคะ Kodak Color Plus Color Plus ก็ตรงตัวอยู่แล้วเนาะ เป็นฟิล์มสี ตัวนี้เนี่ยถ่ายได้ สามสิบหก รูปเหมือนกัน แล้วก็ เอ่อ เอ เอส เอ หรือว่าความไวแสงอยู่ที่ สองร้อย นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นตัวเลขหลักๆที่ที่เราดู แล้วก็เหมาะกับการใช้งานแล้วแต่ประเภทที่เพื่อนๆจะเลือกใช้ ถ้าเกิดว่าถามว่าฟิล์มอันไหนดี ถ้าไม่รู้อะไรเลยก็เริ่มจากตัวเลขน้อยๆก่อนก็ได้ค่ะ อย่างเช่น หนึ่งร้อย หรือ สองร้อย มันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีเหมือนกัน ยังไงลองเอาไปปรับใช้ในการเลือกดูนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ